ส่องความหวานมิกซ์น้องอายขึ้นแท่นว่าที่ลูกสะใภ้หม่ำ จ๊กมก มีคำพูดที่ว่าตลกมักได้แฟนสวย ซึ่งก็ดูเหมือนจะเป็นความจริงซะด้วย เพราะตลกชั้นนำในเมืองไทยก็ล้วนแต่มีแฟนหน้าตาดีเกือบทั้งนั้น แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่ตลกเท่านั้น ลูกชายของตลกก็ยังมีแฟนสวยอีกต่างหาก เช่นเดียวกับมิกซ์ เพทาย วงษ์คำเหลา เป็นลูกชายคนเล็กของซุปเปอร์สตาร์วงการตลกไทย หม่ำ จ๊กมก นั่นเองที่ตอนนี้ได้คบหาดูใจกับแฟนสาวนอกวงการ น้องอายมาเป็นระยะเวลาราว 3 ปีแล้ว โดยทั้งคู่หมั่นลงภาพคู่โชว์ความหวานบ่อยออกสื่อให้ได้เห็นกันตลอด จนมีแฟนคลับหลายคนลุ้นให้มีข่าวดีไวๆเอาเป็นว่าจะหวานฉ่ำออร่าฟุ้งแค่ไหน ลองไปส่องกันดีกว่าค่ะ